โอเคครับ สวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับไมโครเดิมซึ่ง ในครั้งนี้นะคะ เรามาเล่นเกม identity V 5 นะคะ ภาค5เออภาค5นั่นแหละก็ <coughs> ตรงนี้ไม่ค่อยดีนะคะ คือตอนนี้เรามาเล่นเกมใหม่นะคะ คือจะไม่เคยอ่านเลยแค่นี้ แต่ก็เถอะ เดี๋ยวรอมันตรวจไฟล์ก่อน ไฟล์ผมมีเยอะ <coughs> ต้อง2,000กว่าอันอะทุกคนลองเห็นไหมล่ะ ไฟล์ ผมอัดคลิปไปเยอะแล้วไฟล์มันเยอะไง ต้องลบไฟล์อีกอะ โอเคโหลดเสร็จละ กำลังดาวน์โหลด patch 200.2 201.2 234เออ ไม่น่าใช่มั้ง น่าจะใช่แหละ มองไม่รู้ทุกคนเรามองไม่รู้แหละ <coughs> โอเค มา อันนี้มันเป็น อ๋อ ซ่อมซ่อมซ่อมไม่มีอะไร นี่ไง ข้างมุมขวาข้างบนอะ ซ่อมใคร อะไรสักอย่างหนึ่งอะ โหลดไม่ได้108แสนมั้ง ไม่รู้อะ น่าจะ108เวอร์ชันเกมนะคะ2.0.15โอ้โห ยาว ซ้ายล่างนะคะ ซ้ายล่าง ซ้ายล่างอ่านได้นะคะ 60%เลยมาครึ่งทางแล้ว นานหน่อยนะคะทุกคน มามามา เร็ว รีบโหลดเร็ว เพิ่งตื่นมาเล่นเนี่ย เสียงอาจจะแปลกไปหน่อยนะคะ คือซึ่งตื่นมาอ่านคลิปเนี่ย6 โมงตรงเลยอะทุกคน โอเค เนี่ยอ่านคลิปมายังอาจจะแปลกๆไปหน่อยนะคะ ก็ขอโทษด้วยจริงๆ เพิ่งอัดเนี่ย6 โมงเนี่ย ยังมืดอยู่เลยทุกคน เอาจริงๆอะ โหลดเสร็จแล้ว กำลังแตกไฟล์ซับโอ้มาแล้ว เป็นภาษาอังกฤษ นั่นวันที่ 11นี่มันเลยมาวันเสาร์แล้วนี่ เมื่อวานวันที่เท่าไหร่ 9ไม่รู้อะ คืออันนี้ผมเล่นมาแล้วนะคะคือมันต้องใช้เนื้อเรื่องก่อน คือมันจะมีให้ข้ามเนื้อเรื่องนะคะ แล้วก็มานี้เลย เนาะ ก็รอมันโหลดเนาะ ถ้าโหลดมันจะแตกแบบนี้ โอเค เมื่อเราข้ามเนื้อเรื่องมานะคะ คือโอ้ หัวไม่เอาไม่เติม ไม่เอาวันนึงค่ะทุกคน โอเคเอาไว้นี่ก่อน ดู ใครล่ะ ทุกคนจะอยู่แบบนี้ใช่ปะคือเป็นหญิงอะ กดมาคำว่าเริ่มอ่านเดรี่เข้าซีซั่น30การสืบทอดลำดับเส้นทางแต่ละเส้นทางอ๋อ โอเค อุ้ย โอเค ทุกคนนะคะกดมาที่เมื่อกดมาที่ Diary เนี่ยทุกคนกดมาคำว่า Diary สืบสวนนะคะหรือว่าเมสด่วนนั่นแหละจะเอาเป็นผู้ล่าหรือว่าจะเอาเป็นผู้รอดชีวิตเพราะฉะนั้นผมเอาเป็นผู้รอดชีวิตอะ ไป กำลังจับคู่ เราโดยประมาณ11วิเตรียมพร้อม คนนี้ฮะผมมันไม่มีชื่อให้ตั้งแล้วอะว่าชื่อคนมันเยอะผมเลยมั่วๆไม่มีใครมีมั่วหรอก โอเคมาแล้วพร้อม โรงพยาบาลพหลไทยโอเค ผมอยู่นนท์ถ้ามีคำว่านนทบุรีโรงพยาบาลพหลไทยนนทบุรีนี่ หมอนะฮะหมอ รอนานหน่อยเพราะว่าเขาไม่ค่อยเตรียมพร้อมกัน แม่ตรงนี้มีกันด้วย ผมเพิ่งไปเปลี่ยนชุดมาโธ่ ขาดคนช่วยเหลือโอเค เดี๋ยวแป๊บนึงพวกเรามีสามสีจริงฮะขาดคนช่วยเหลือ เตรียมพร้อม4คนขาดคนช่วยเหลือ คือยังไงกดไม่ได้เหรอ เขายังไม่มาฮะเวลาหมดก่อน นิ่ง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  มาแล้ว อีกาจะบินอยู่เหนือศีรษะผู้รอดชีวิตที่ไม่ได้ถอนรหัสเครื่องเข้ารหัสเป็นเวลานาน โอเค เพราะฉะนั้น ผมถอนรหัสอยู่แล้วฮะถอนรหัส ก็คือเขาเตือนผู้เล่นใหม่ไว้เฉยๆบอกว่าถ้าหากเราไม่ได้ถอนรหัสแบบนานๆนะฮะอีกาจะมาอยู่บนหัวเราแล้วฆาตกรน่าจะรู้แหละ น่าจะเป็นจิกเราให้เลือดลดแหละไม่น่ามีอะไรหรอกทุกคน น่าจะเคยเล่นมาริโอกันนะฮะเกมมาริโอเป็นแบบ2D เฮ้ย โรงพยาบาลภาคสุดท้าย ยอด missing มีคนหายตัว รีบไปกันดีกว่าทุกคน เสียงอาจจะแปลกๆหน่อยเพราะว่าผมเพิ่งมา นี่ เครื่องถอนรหัสอยู่ตรงนี้พอดีเพราะฉะนั้นถอนเลยกำลังถอนรหัสเครื่องเข้ารหัส เฮ้ยตรงนี้ที่บัง เฮ้ยมันมาทุกคนเราต้องวิ่ง หนีเฮ้ยมันตรวจเจอ ระยะ ข้างหน้าข้างหน้ามีหน้าตาเฮ้ยจะ สวย วิ่งหนีไปก่อน กันด้วย กันผมกลัวผมกันไว้ก่อน เอาตัวนี้มีคนถอนอยู่เหรอโห พังถอนพังถอนแล้ว ว้าย ว้ายลันแล้ว ไปเลยครับไปแล้วโอ้โห เดี๋ยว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 มัน เดี๋ยวเดี๋ยวตรงเมื่อกี้เห็นปะ ความคืบหน้าความคืบหน้าความคืบหน้า มันเอาผมมันเอาผม โอ้นันเนี่ยโดนเรียบร้อย ทุกคนสามารถใช้ ตรงนี้ได้นะคะเพื่อรักษาตัวเอง ขาขึ้นขาขึ้นขาขึ้นรัวขาขึ้นรัว รัวครับรัว รัวทำอะไรเขาทำอะไรขัดคืนขัดคืนหัวเราอยู่ไกลซะด้วย โดนเรียบร้อยโดน สวยสวยจริงๆ สี่คน เออมาช่วยเราสองคน เร็วเร็วมาเร็วมาเร็ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสองคนนะสองคนได้สองคนได้ สองคนได้สองคนได้ เดี๋ยววิ่งหนีเออช่วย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 ผมไม่ช่วย เออสวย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  run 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 วิ่ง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  อันนี้ frame rate อันนี้ frame rate ไม่เกี่ยว โอ้ยรีบวิ่งโอ้โหไม่ตาม <laughs> ตามติดชีวิตแบบไม่เลิก รักษาตัวเองก่อน ทำเหมือนไม่ได้รักษา มันไปหาคนอื่นแล้วเรียบร้อยโดน เรียบร้อยโดนเออสวยเออเออช่วยกันช่วยกัน ไม่ผมกำลังรักษาตัวเองอยู่โหโดนสามคนติด ถึงกำลังรักษา โอ้ยมาอีกแล้วคุณพี่เอ๋ยคุณพี่หยุดตับผมเนี่ยหยุดจับ พูดผิด โดนเรียบร้อยโดนเรียบร้อยโดน โอเคครึ่งนึง นี่คนนึงไม่มาช่วยล่ะ โอ้ยคนนึงอยู่นู่น เวลาเดินไปเรื่อยๆมาเขาไปจับคนอื่นอยู่มาเร็ว เดี๋ยวเราก็ไม่มาเลยเห็นปะเออมามามา หาทางเข้าหาทางเข้า สวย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  สวยลัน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  ลัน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 เราต้องวิ่งเราต้องวิ่งหนี โอ้ยโดนเรียบร้อยหนึ่ง อ๋อ เข้ามาตรงนี้ วิ่ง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  ใช้ตัวเลขในการถอดรหัสสวย สวยขอรักษาตัวเองก่อน อยู่ข้างหน้า อีก50 กว่าเมตรอีก50 กว่าเมตร วิ่งหนีแล้วผมวิ่งหนีแล้ว โอ้โหโดนเรียบร้อยผมเหลือคนสุดท้ายแล้วอะ สวยแล้ว แล้วผมต้องไปช่วยคนอื่นอีกซะด้วย แล้วช่างมัน โอเคเดี๋ยวมัน เพื่อนเราขอโทษนะ <coughs> เราต้องช่วยคนนี้ก่อน ไม่ เรียบร้อย ช่วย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 เราช่วยเราสวย สวยสวยสวย วิ่งหนีครับวิ่งหนีวิ่งหนี ผมเรียกรักษาฮะ เฮ้ยเฮ้ยวิ่งก่อนวิ่งก่อนไม่อยู่แล้ววิ่งก่อนไปแล้วเด้อเราขอโทษด้วย โอเคเพื่อนผู้ผมรู้จัก นักกันทางไว้อะเพื่อที่ไม่ให้มันมาทุกคน สวยละ โอเคมันมา ยังไม่มามันยังไม่มา ใช้คนนั้นช่วยแล้ว ไป เร็วไปเร็วไปเร็ว วิ่งหนีก่อนวิ่งหนีก่อนวิ่งไปไกลๆตึงตึง เราต้องรีบหนีนะทุกคน สวยสวยจริงๆแล้วผมมากั้นอะไรตรงนี้ รักษาตัวเองแป๊บนึง ชีสโอเค ไม่ เราเหลือสองคนสุดท้ายแล้วนะ รีบวิ่งกันเถอะ คือสองคนนะถ้าไม่รอดคือจบนะ ตอนนี้เหรอเฮ้ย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 มันมา เอ๊ะตอนนี้ไม่ใช่กัน ตอนนี้คือ กำลังรักษาอยู่รอแป๊บรอแป๊บ มันไปละ ไปแล้วทุกคนไปละโอเคสวย เฮ้ยมันมาสวยโอ้โห เฮ้ยเพื่อนขอบคุณมาก ตึงตึง เมื่อกี้แบบว่าคือแบบ เราขอโทษด้วยขอ เพื่อนเพื่อนโดน โดนเพื่อนโดนเพื่อนโดน เยี่ยม เดี๋ยวลงมาแล้ว อ๋อลงมาเลื่อนรถด้วยเหรอ โหยังไม่รู้เลย ตายฟรีด้วยนะพวกนี้ ขัดขืนไปก่อน สวยขัดขืน เร่งหัวใจไปเร่งหัวใจไปก่อน โอ้โดนผมต้องดูว่ามันโอ้สวย ดูให้ดูให้ นี่มาอยู่นี่ โอเคเพื่อนนั่งอยู่นี่ เรียบร้อยเพื่อน <laughs> เรียบร้อยโชคดีแล้วกันฉันไม่อยู่นั่นแหละ เพราะผมตายแน่ ตายแน่เลย มันเจอผมมันเจอผมมันเจอผม วิ่ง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  สวย พังได้ก็พังพังไม่ได้ก็ไม่ต้องพัง จูก็อยู่ตรงนี้เลย โอ้ยโดนผมว่าผมไม่น่ารอดตายฮะ โอเคยังไม่จบนะฮะเดี๋ยว ผู้ล่าได้สลับ skin ยังไงเนี่ย ว่าผมตายมันไม่ยอม มันไม่ปล่อยผมแน่ๆแล้วคือรถเลยของคันสุดเอามันปล่อยผมอ่ะ แต่ผมขัดคืนสุดเต็มที่แล้วเนี่ยมันยิ่งเอาให้ โอ้ยไม่ทัน โอ้ อะไรเนี่ยโอ้มันโดนผมสวยสวยลัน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 เราต้องรีบวิ่งเราต้องรีบวิ่ง หยุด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  จับสุดขีดเรียบร้อย โอ้ย ให้ยอมจับก็ได้ เอ้า ไม่จับเหรอ ให้ผมรอดเนี่ยนะเฉยเลย แค่อยากจะโชว์ skill นี้ ครับคือ คือรัวๆครับ เอาปล่อยทำไมเนี่ยฮะปล่อยทำไมคาน มันปล่อยทำไมของมันก็ไม่รู้ มันปล่อยอะไรของมันก็ไม่รู้ทุกคน มันจะคิดจะปล่อยก็ปล่อยคิดจะไม่ปล่อยก็ไม่ปล่อย โคตรร้ายไปละ วิ่ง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  ยอมนั่งก็ได้อะ อยู่นี่เลย อยู่นี่ อยู่นี่โอ๊ยอยู่ไม่ได้ มาอยู่ไม่ได้ บอกว่าให้นั่งอยู่ตรงเก้าอี้แล้วไปทำอะไรตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้น พาผมมานั่งก็จบแล้วปะ เธอเนี่ยทุกคนมันไม่ยอมพาผมมานั่ง แต่นี่ผมรักษาตัวเองฟรี โปรดร้องขอความช่วยเหลือ อ๋อคือช่วยตัวเองไม่ได้แล้ว โอ้โหโคตรดีแล้วไม่มาจับเลยอ่ะ คือจับแล้วก็ลงกระทะก็เนี่ยไม่ขัดขืนหรอก แค่นี้ บ๊ายบาย ตุ่มระเบิด อะไรอ่ะ สรุปตายหมดนะฮะ แพ้นี่ หลบหนีได้น้อยกว่า2 คนใช่แพ้ ก็ตะโกนคือกลับมาตายฟรีๆทุกคนนะนี่ผมบอกไว้ก่อนเลยกลับ เพิ่งตื่นมาเสียงอาจจะแปลกไปนิดนึง ตายฟรีเกิดมาต่อไปเป็นผู้ล่าบ้าง สืบสวนเรื่องผู้ล่า โอเคซึ่งผมใช้เวลา ฮะ โอเคเดี๋ยวพอ เอาผมเป็นฆาตกรอีกครั้งนี้ เพราะแก ตายแน่นอนนี่ผมเป็นฆาตกรถ้าฆาตกรคือมันจะเห็นมุมมองนี้ สี่คน <coughs> อ๋อคือมันรวมกับฆาตกรด้วยคือฆาตกรไม่ยอมกดเริ่มไง มาเลยโรงพยาบาลเหรอ โรงงานผลิตอาวุธ โอเคมา อือฮึ อีกนิดเดียวสวย โรงงานผลิตอาวุธ คอหงิกหงิกงอ อุ้ย โอ้เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วจะไปไหนจ้าหนูน้อย นี่ มานี่ ตามค่าเลือดไป โอ้ยหนูน้อยอยู่นี่เองหนูน้อยมาทำอะไรตรงนี้จ๊ะมาทำอะไรตรงนี้ ดียากดียาก ไม้พี่มาพี่ตัดมาไม้พี่จ้า หนีไม่รอดหรอก จับเลย <coughs> อยู่ตรงนี้อะไรหนู อย่าดื้ออย่าซน โอ้ย เรียบร้อยโดนค่ะ ใครมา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 สวยโดนทั้งคู่ โดนนั้นทั้งคู่ จะไปไหนหนู มาดิเลยมาให้ข้ามา ไปโดนสวยโดนโดนโดน เอาค่าเลือดมันอยู่นู้นมันอยู่นู้น มันจู่ๆมันจะออกมาไม่ได้นะเฮ้ยให้มันออกมาตามมันออกมาดู คิดจะขวางร้อยหนู หนูไปไหนหนูไปนี่ มานี่เลย มานี่ ไม่ใช่ตัวกันแล้วไม่โดน เรียบร้อย ผมต้องไปข้ามผมต้องไปข้าม จะไปไหนไอ้หนู โดนโดน จับมันมาค่ะ เราอีกใกล้ๆนี่แหละอย่าขัดขืน อย่าบอกว่าอย่าบอกว่าอย่าขัดขืน ใครจะมาใครจะมา มามันมามันมามันมา มาช่วยมันมาช่วย มันมาช่วย เรียบร้อยคราวนี้คือแม่สาวตาย แม่สาวตายชัวร์ อีกไกลๆต้องขัดขืน โดน bye bye ขอให้โชคดีนะนักบวชหญิง อ๋อยัง เราไม่ฉุนเธอ ไหนใครจะมา เหลือไอ้คนนี้คนนี้ เรียบร้อยตาย ตายแน่แกตายแน่แกตายแกตาย แกตายแกไม่มีทางรอดแล้ว งั้นโชคดี ไปเลย วิฮิ โดนฮะโดนโดนโดน มานี่จะไปไหนจะไปไหนจะไปไหนอุ้ยโดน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  แกตายแกตาย <coughs> มานี่ <coughs> ฮะ อะไร ขี้เกียจกด มันนั่งอยู่ตรงนี้ <coughs> นั่งอยู่ตรงนี้ไปเลย <coughs> โหไม่โดน โดนตี <coughs> สวย <coughs> ไอหมอวิ่งหนีไปช่างมัน เราเนี่ยให้มันตายสวยสวย ขอให้โชคดีล่ะอยู่บนสวรรค์นะจ๊ะ ไปเลยอุ้ย วิฮิว ทำอะไรเหรอไอ้หนู ทำอะไรเหรอไอ้ หนู โอ้ยมันจะโลดาวอ่ะ มันหลบมันหลบมันหลบ เนี่ยแต่เขาเราเจอมันแล้วเจอมันแล้วทุกคนเราเจอมันแล้ว กลับมานี่จะไปไหนโอ้ซ่อมเครื่อง <coughs> ทีนี้ก็เหลือแต่นักบินกองทัพนะฮะ มานี่เลย มาขัดขืนมาขัดขืนเราต้องเอาที่ใกล้ๆให้มันขัดขืนโอ้ย หยุดขัดขืนสักทีดิเฮ้ยไปเลย โอเค ตอนนี้คือยังหูฟังอยู่ ไม่เจอ ไหน มันอยู่ไหนผู้รอดชีวิตอะ เจอแล้ว มานี่เลย นี่คิดมัน สวยสวย แกไม่มีทางรอด เพราะฉะนั้น จับมา ยังไงจับ จับ เฮ้ยมันขัดขืนนะ <coughs> แกไปเป็นสวรรค์ซะเอ้ยมันขัดขืน <coughs> ไปเป็นสวรรค์โชคดีนะจ๊ะ สรุปตายหมดฮะ ชนะกำจัดมาได้มากกว่า2คนก็คือ กำจัดมาได้4คนนั่นแหละเรียกว่าง่ายๆฮ่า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  แพ้กำจัดผู้รอดชีวิต4คนการสืบสวน สำเร็จ ตัวเอง โอเคนะทุกคนก็ขอจบไว้เพียงคลิปนี้ก่อนนะคะก็ สำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้นะคะโหลดฟรีได้จาก Play Store นะคะ Steam ไม่รู้มีหรือเปล่านะคะแต่ก็เอาเถอะยังไงก็นี่ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ